วันนี้เรามาอยู่ที่ศาลปู่อือลืออีกที่หนึ่งนะครับตอนนี้ศาลปู่อือลือพบศาลที่สี่นะครับอยู่ที่บ้านโสกพอกนะครับเนาะแม่อันนี้ของคุณมดดำนะฮะ
ค่ะของคุณ
อ๋อนี่ของคุณมดดำคชาภาเอามาประดิษฐานที่นี่นะครับผมอันนี้ของคุณบิ๊กทองระยะนะครับผมศาลนี้เพิ่นมีนานยังครับแม่
ก็พร้อมแต่ตั้งบ้านโสกพอก
ตั้งแต่ตั้งบ้านโสกพอกและนี่ศาลเก่าของที่นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกศาลหนึ่งที่มีความสำคัญเช่นกันศาลที่เป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของคนที่เขามีความศรัทธาในปู่อือลือ สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง mr.Angyee นะครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่ศาลปู่อือลืออีกที่หนึ่งนะครับจากที่เคยเห็นมามีอยู่สามแล้วใช่ไหมตอนนี้ศาลปู่อือลือพบศาลที่สี่นะครับอยู่ที่บ้านโสกพอกนะครับเนาะแม่
ค่ะบ้าน
โสกพอกอำเภอ
บึงโขงหลง
อำเภอบึงโขงหลงนะครับจังหวัดบึงกาฬนะฮะอยู่นี่นะฮะบ้านโสกพอกนะครับตรงนี้เป็นศาลปู่อือลืออีกที่หนึ่งนะครับมีรูปเหมือนองค์ปู่อือลือด้วยด้านในนะครับผม นี่ศาลบ้านโสกพอกยังเป็นศาลเล็กๆอยู่เลยนะเพราะว่า
มดดำเอามา
อันนี้ของคุณมดดำนะฮะ
ค่ะของคุณ
อ๋อนี่ของคุณมดดำคชาภาเอามาวางเอามาประดิษฐานที่นี่นะครับผม
แล้วก็ป้ายของคุณบิ๊กทองระยา
นี่ ป้ายของคุณบิ๊กทองระยะ ของคุณมดดำนะฮะอันนี้ของคุณบิ๊กทองระยะนะครับผม นี่ผมก็มาถูกวันซะเลยเพราะว่าเราไปที่วัดป่าดอนหม้อทองมานะครับเมื่อสักครู่นะฮะก็เลยแวะมาทางนี้นะครับศาลนี้อยู่เส้นทางเชื่อมนะครับระหว่างอำเภอบึงโขงหลงมุ่งหน้าไปทางโศกกามจะอยู่ระหว่างทางเนาะครับแม่เนาะ อ่าทีนี้เรามาถามคุณแม่ดูนะครับศาลนี้ศาลนี้มีพื้นที่ประมาณนี้คุณแม่แม่สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับผมขออนุญาตเอารูปแม่สองท่านไปลงในอ่าพวก YouTube นะครับอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับแม่ศาลนี้เพิ่นมีนานยังครับแม่
ก็พร้อมแต่ตั้งบ้านโสกพอก
ตั้งแต่ตั้งบ้านโศกพอก
ตั้งบ้าน เออ ตั้งบ้านเฮานี่
ตั้งบ้านโศกพอกนี่นะครับเนาะประมาณสัก
จ้า ห้วยสิบ่ร้อย
รุ่นหนึ่งได้หรือเปล่ารุ่นรุ่นเนาะ
ร้อยปีอยู่บ่
ประมาณร้อยเนี่ยนะครับเนาะ เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับไม่มีไม่มีใครรู้ได้ว่าศาลไหนเกิดก่อนเนาะแม่เนาะแต่ว่าเป็นเก่าทั้งหมดแหละทุกศาลน่ะศาลเก่าทั้งหมดนะครับอย่าไปอย่าไปว่าศาลนั้นเก่ากว่าแก่กว่าไม่มี
เออ ศาลเก่าทั้งหมด เออ แม่น
นะครับเพราะทุกหมู่บ้านมีศาลปู่ตาเนาะแม่
หมู่บ้านมีศาลปู่ตาแต่กี้นั่น
ครับ
เออ
ทุกหมู่บ้านมีศาลปู่ตา
หั้นเด้ศาลเก่าหั้น
เออนี่ศาล
เออ
ศาลเก่าของที่นี่นะครับนี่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 แม่บอกแล้วนี่ด้านนี้ ด้านนี้ศาลเก่าของที่นี่นะครับ
หกสิบเนาะคุณยาย
ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นศาลเก่าของที่นี่นะครับ ส่วนตรงเนี้ย ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นศาลอาอาคารศาลใหม่
นั่งอยู่ข้างใน
ง่ายๆเลยคืออาคารศาลใหม่นะครับ เป็นที่ตั้งของอาองค์ปู่อือลือที่คุณมดดำคชาภาเอามานี่แหละนะครับ ทางคุณแม่เนี่ยเป็นตัวแทนของ
คุณแม่เป็นตัวแทนในหมู่บ้านเป็นจ้ำ
ของหมู่บ้านมา มาอยู่เป็นแม่จ้ำ
จ้าตะกี้เขาเจ้าเอิ้นจ้ำ
นะครับเป็นแม่จ้ำคุณ แม่แม่ชื่อแม่
แม่อ่อน
ชื่อแม่อ่อนเพ็งคำปั้ง
แม่อ่อน แม่อ่อน
เพ็งคำปั้ง
เพ่งคำปั้งนะครับ อยู่อยู่ที่นี่แหละ พอท่านมาปุ๊บท่านก็มาหาแม่อ่อนได้ แม่อ่อนก็อยู่นี้นะครับเนาะ
จ้า
ก็คอยให้ให้ความช่วยเหลือใครอยากจะให้แม่อ่อนพาไหว้พาทำพิธีพาอะไรก็ตรงนี้ได้เลย
จ้า
นะครับ ก็จะมีชุดไหว้ทีนี้มาดูด้านนี้ครับ ก็จะมีชุดไหว้ให้นะครับ นี่นี่นี่ชุดไหว้แบบนี้
ไหว้ให้แม่แหวนแม่แหวนเพชรราชคามคนทำอยู่นี่แหละ
ชุดไหว้ให้แบบนี้นะครับ แบบนี้ นี่ตรงเนี้ยแม่แหวนเพชรราชคามนะครับแม่เนาะ
จ้าแม่แหวนเพชรราชคาม
นี่แม่แหวนเพชรราชคามนะครับ เป็นคนทำให้นะครับ
เป็นป้าของพามบอล
อืมเป็นป้าพราหมณ์บอลนะครับ
พามบอล
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ก็เป็นอีกศาลหนึ่งที่มีความสำคัญเช่นกันนะครับ เราเราเราไม่ได้ไม่ได้พูดว่าทุกที่จะแบบสำคัญกว่านะครับ ทุกที่สำคัญเท่ากันนะครับ เพราะว่าเป็นศาลที่เป็นที่ ศูนย์รวมจิตใจของคนที่เขามีความศรัทธาในปู่อือลือ
มีคนศรัทธามาไหว้มากราบ
นะครับ เราก็ศรัทธาในปู่อือลือบทสวดเหมือนกันนะครับ นะ โอเคเราเราจะไปเดินทางไปที่อื่นต่อด้วยนะครับยังไงก็ขอจบคลิปไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สั้นๆสั้นๆตรงเนี้ยผมมาเจอพอดี
เก้าเขาจะมาล่ำถวาย
อ่า
อือวัดเรา
เดี๋ยวจะอ๋อมีการรำถวายด้วยนะครับ ตรงเนี้ยมีรำถวายด้วย
ที่ยี่สิบเก้า
ยังไงก็ฝากทุกท่าน ติดตามหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับท่านที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะครับท่านที่ดูผ่านช่องทาง Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็มี TikTok ด้วยนะครับ mr.angyee นะครับ mr angyee mr.angyee นะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สวัสดีครับ
ให้เงินให้คำแม่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
เอ อ
เก่าๆไม่มีอะไรไหว้ อันกสารนั่น
เป็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านยากจนเพิ่นมาเห็นเพิ่นออกในโทรทัศน์กับออกในแต่งตังให้ว่าต้องหาคนไปอยู่เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าให้แม่น่ะ ให้แม่อ่อนกับว่าปีหน้าเออเดือนหน้าก็มีคนมาดอกมีคนมาหลายดอกแม่ป้าว่าซั่น
พามา กราบมาไหว้